รักและคิดถึงทุกท่านนะครับ พอกันตำอีดกะติดใจอ่อนตอนเหตุให้อาวรณ์หำฮ้อนบ่สวง คือจังหักถือบ่วง คือจังมีบ่วงมาคลองใจบ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดลิขิต หรือเคยเฮ็ดผิดไปแต่ศาสตร์ใด หักแปรลมแปรตายก็ยังห่างไป หากันพอทุกศาสตร์แต่ก็ขาดสุยกันทุกภพ ได้แค่หา ได้แค่พบแต่ก็จบด้วยการจากลา ถ้าหากเป็น คือสายแดนหรือว่าแม่นย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ท่านเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวังมานำได้บ่ คือใจสิขาดขาดคัก ได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่สมกับว่าอุตสาหาพ่อคือบ่เคยสมปรารถนา ผู้ฝ่ายสายแน่นผูกแขนบุญพลา เฮ็ดบุญด้วยความเจ็บกินทานด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ขาแน่เด้อจากสา หนึ่ง หากันพอทุกศาสตร์แต่ก็ขาดสุยกันทุกภพ ได้แค่หา ได้แค่โค แต่ก็จบด้วยการจากลา ถ้าหากเป็น คือสายแนนหรือว่าแม่นย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ ท่านเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวังมาได้ได้บ่ คือใจ สิขาดขาดคัก ได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่สมกับว่าอุตสาหาพ่อคือบ่เคยสมปรารถนา ผู้ฝ่ายสายแน่นผูกแขนบุญพลา เฮ็ดบุญด้วยความเจ็บกินท่านได้น้ำตา ให้ได้สมใจผู้ขาแน่เด้อจากสา หนึ่ง ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจ พี่น้องครับจับมือในไอ้ ถึงใจแห้งขอบคุณหลายๆครับ อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องทุกท่านครับ คือใจ สิขาดขาคัก ได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่สมกับว่าอุตส่าห์หาพ่อคือบ่เคยสมปรารถนา ผู้ไปสายแน่นผู้แขนบุญพลา เหตุผลด้วยความเจ็บกินทานด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ขาแน่เด้อจากชาติหนึ่ง ผู้ฝ่ายสายแนนผู้แขนบุญพลาให้สมหักที่ของคอยท่าแน่เด้อ จากชาติหนึ่ง ผู้ใดปรบมือสมหวังในความหักสุขคนเด้อพี่น้องเมืองขอนแก่นนะครับก่อนอื่นเมื่อสิ่งนี้ผมแม็กนันลินพิธีกรปากหวานพร้อมกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทุกชีวิตนะครับน้อมกราบคารวะกับลงแทบตักพี่น้องแฟนหมอลำชาวจังหวัดขอนแก่นพี่น้องบ้านใกล้ชิดกิดกันนะครับพี่น้องจากต่างจังหวัดต่างอำเภอหลายๆท่านนะครับวันนี้ให้เกียรติเดินทางไปแน่ใจกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับวันนี้ขอบพระคุณไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับท่านรองผู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับพร้อมด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับในเทศกาลงานไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยงานประเพณีผูกเสี่ยวนะครับที่ได้ให้เกียรติกับระเบียบวาทะศิลป์ได้มาร่วมงานพี่น้องเกือบทุกปีก็ว่าได้นะครับแต่ว่าปีที่แล้วเวทีอยู่ฟังพุ่นนะครับปีนี้ยับใหญ่ฟังไม่มาอยู่ทั้งนี้อีกนะครับจะได้ก็ได้รับกำลังแรงใจจากพี่น้องนะครับมื้อนี้เป็นแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์จนวันเลิกล่าจังนี้จากกันกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอให้มีความสุขมากๆนะครับกับทุกรูปแบบงานโชว์นะครับในสำหรับค่ำคืนนี้